เนื่องจากมีคนถามมาเยอะนะครับว่าฟ้าทะลายโจรอย่างที่เคยลงคลิปเอาไว้ว่าจะต้องดูในปริมาณสารแอนโดกราโฟไลด์นะครับว่ามีกี่มิลลิกรัมนะครับและต้องทานให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวันเพื่อรักษาภาวะโควิด สิบเก้า แต่มีคนสงสัยว่ามีหลายๆยี่ห้อนะครับไม่รู้ว่ามีปริมาณสารแอนโดกราโฟไลด์นั้นนะอยู่เท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับหมอจึงมาทำคลิปให้ดูนะครับเป็นตาราง ว่าในแต่ละยี่ห้อมีสารแอนโดกราโฟไลด์นะครับอยู่เท่ากับกี่มิลลิกรัมจะได้คำนวณถูกนะครับว่าวันหนึ่งในแต่ละยี่ห้อควรจะทานวันละกี่เม็ดครับอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปหมอรัศภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนังและอาจารย์มหาวิทยาลัยวันนี้นะครับจะมาคุยกันถึงฟ้าทลายโจรนะครับในแต่ละยี่ห้อว่ามีปริมาณสารแอนโดกราโฟไลด์เท่าไหร่และในแต่ละยี่ห้อควรจะกินวันหนึ่งกี่เม็ดเพื่อรักษาภาวะโควิด สิบเก้า ครับก่อนหน้านี้นะครับหมอเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับเรื่องของ คุณสมบัติของฟ้าทลายโจรและวิธีการรับประทานฟ้าทลายโจรนะครับว่าวันหนึ่งควรจะทานเท่าไหร่นะครับในการรักษาหวัดในการรักษาเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ แต่วันนี้นะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมานะครับมีคนถามมาเยอะเลยนะครับมีถามในคอมเมนต์นะครับว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ที่เป็นฟ้าทลายโจรเนี่ย มีสารแอนโดกราโฟไลด์เท่าไหร่เขาดูไม่ออกนะครับแล้วบางยี่ห้อไม่มีระบุเขาเลยไม่สามารถที่จะทานได้ถูกต้องนะครับว่าวันหนึ่งควรจะทานกี่เม็ดควรจะทานกี่มื้อนะครับดังนั้นวันนี้นะครับหมอจึงได้ทำการเอาตารางนะครับซึ่งเป็นการสรุป ในหลายๆยี่ห้อของฟ้าทลายโจรที่มีในเมืองไทยนะครับ โดยในตารางนี้จะบอกถึงยี่ห้อบอกถึงบริษัทที่ผลิตนะครับรวมทั้งบอกถึงว่ามีปริมาณสารฟ้าทลายโจรเท่าไหร่และมีปริมาณสารที่เรียกว่าแอนโดกราโฟไลด์เท่าไหร่นะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดว่าต้องการกินรักษาหวัดนะครับให้ทานแอนโดกราโฟไลด์วันหนึ่งหกสิบมิลลิกรัมต่อวัน แต่ถ้าเกิดว่าในภาวะนี้นะครับอย่างที่ทราบอยู่ว่าเป็นภาวะแห่งการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งมีหลายๆคนนะครับก็มีปัญหานี้และต้องการแอนโดกราโฟไลด์มาเพื่อรักษานะครับซึ่งโดสที่เหมาะสมสำหรับการรักษาไวรัสโควิด สิบเก้า ก็คือ ต้องทานสารแอนโดกราโฟไลด์นะครับวันหนึ่งให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวันให้แบ่งนะครับประมาณสามมื้อนะครับให้ได้รวมกันทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวันของสารแอนโดกราโฟไลด์นะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีตารางนะครับตารางอันนี้นะครับเอ่อเป็นตารางที่ทำโดยคุณหมอท่านหนึ่งนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่ทราบแหล่งที่มาชัดเจนนะครับหมอขอยืมมานะครับแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดว่า เจ้าของที่ทำตารางไว้นะครับหรือคุณหมอท่านนั้นเนี่ยครับก็สามารถที่จะมาเคลมได้แล้วเดี๋ยวจะลงเครดิตไปให้นะครับตอนนี้ไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดกันแน่นะครับแต่เห็นว่าเป็นตารางที่มีประโยชน์สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับจึงมาลงไว้เยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวในตารางนี้นะครับเดี๋ยวขอดูตัวอย่างก็คือมันจะมีปริมาณที่บอกครับคือตั้งแต่เรื่องของยี่ห้อนะครับจริงๆมีมีเลขทะเบียนออยด้วยนะฮะมียี่ห้อนะครับแล้วก็มีบริษัทผู้ผลิตนะครับแล้วก็มีถัดไปก็คือปริมาณของตัวฟ้าทลายโจรคำว่าปริมาณฟ้าทลายโจรคือบางทีเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยเขาเอาฟ้าทลายโจรมาบด เอามาเอามาตากแห้งแล้วก็บดนะครับเป็นผงแล้วก็บรรจุในแคปซูลซึ่งไม่รู้ว่า andrographolide เท่าไหร่มันต้องเอาไปตรวจสอบถึงจะรู้นะครับบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะไม่ได้ระบุเขียนเอาไว้ที่ข้างขวดเลยยกตัวอย่างเช่นของอภัยภูเบศรเนี่ยเขาไม่ได้ระบุไว้ที่ข้างขวดนะครับแต่ว่ามีที่เว็บไซต์มีบอกเอาไว้นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตารางสรุปเอาไว้ยกตัวอย่างก็คือมีของอภัยภูเบศรมีของขาวละออเภสัชนะครับมีของกรุงเทพทิพย์โอสถมีของอ้วยอันโอสถนะครับเยอะเลยนะมีหลายยี่ห้อนะครับมีของสกายไลน์นะครับของโอสถสภาก็มีนะครับเดี๋ยวให้ดูตามตารางนี้เลยนะครับมีสามตารางให้โชว์ให้ดูนะครับ นะก็สามารถดูตามตารางที่ว่านี้ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าอยากจะดูวิธีการทานละเอียดนะครับก็ไปดูที่คลิปที่หมอเคยทำไว้ลองมีลิงก์ข้างล่างนะครับสามารถไปดูได้แต่ว่าโดยสรุปคร่าวๆนะครับขอเน้นอีกทีหนึ่งนะครับฟ้าทะลายโจร ไม่ควรทานเพื่อป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า เพราะมันไม่มีฤทธิ์ในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับแต่สำหรับเรื่องการรักษานะครับมีข้อมูลนะครับว่าสามารถจะรักษาได้แต่ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะต้องดูที่ปริมาณสารแอนโดกราโฟไรด์นะครับให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวันนะครับโดยแบ่งทานวันละสามมื้อถึงสี่มื้อนะครับอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องเน้นก็คือไม่ควรทานนานเกินห้าวันนะครับเนื่องจากอาจจะมีผลข้างเคียงนะครับถ้าเป็นพวกเล็กน้อยอาจจะไม่สำคัญแต่ที่สำคัญคือ อาจจะส่งผลต่อตับและไตได้ทำให้ทำงานหนักและอาจจะมีปัญหาเรื่องตับและไตเสื่อมได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรกินนานมากเกินไปขณะเดียวกันถ้าคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่างหรือทานยาบางอย่างที่เป็นยารักษาโรคประจำตัวอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนนะครับเพื่อจะได้อาจจะต้องมีการปรับยาด้วยนะครับเนื่องจากว่ายกตัวอย่างเช่นคนที่ทานยาละลายลิ่มเลือด มันจะเสริมฤทธิ์ของการละลายลิ่มเลือดทำให้เลือดออกได้ง่ายขึ้นคนที่ทานยาลดความดันมันเสริมฤทธิ์ความดันนะครับคือหมายความว่าเสริมฤทธิ์ให้ความดันลดลง บางทีเราอาจจะไม่ทันได้รู้ตัวกินเข้าไป และอาจจะมีการหน้ามืดเวียนหัวได้ หรือคนที่เป็นเบาหวานก็มีทานยาลดน้ำตาลในเลือดอยู่ ถ้าไปกินตัวนี้มันเสริมกันนะครับทำให้น้ำตาลในเลือด drop ลงได้ ก็อาจจะมีอาการเวียนศีรษะหน้ามืดเป็นลมแล้วหมดสติได้ด้วยนะครับ อันนี้อันตรายเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ปรึกษาแพทย์ประจำตัวอีกเช่นกันนะครับ และเนื่องโอกาสนี้นะฮะอย่างที่ทราบว่าไวรัสโควิด สิบเก้า นะตอนนี้เนี่ยระบาดหนักมากนะครับในเมืองไทยนะครับ แล้วก็จะมีคนตายนะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลมากนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพนะครับ และถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้ามีโอกาสได้จองวัคซีนได้นะครับ ก็รีบจองวัคซีนให้เร็วที่สุด แล้วก็ทางฝ่ายรัฐบาลเราก็อยากจะขอแนะนำว่าอยากจะให้หาเร่งเร่งหาวัคซีนที่มีคุณภาพดี แล้วก็ให้พอเพียงกับประชาชนให้เร็วที่สุดอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ และพบกันกับ Beauty Talk by หมอหนุ่มในคราวหน้านะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันลงมานะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามได้จะพยายามตอบให้มากที่สุดครับ แล้วพบกันครับ